ถ้าหากซื้อรถสีดำ มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูครับ โอเค สวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์แดนอธิปไตยทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเราใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นี้กันนะครับผมคอนเทนต์ก็คือ ข้อควรระวังหรือ ต้องทำใจถ้าหากซื้อรถสีดำ มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูครับ โอเค โอเคครับผมมา เดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าผมเนี่ยซื้อรถคันนี้มาได้ประมาณ หนึ่งเดือนเศษสองเดือนได้ไหมครับผมก็วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเรียกว่าเราเพิ่งขับไปพันกิโลวันก่อนที่เราเพิ่งถ่ายไปเนาะก็พันกิโลนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเจออะไรกันมาบ้างในการซื้อรถสีดำหลายคนคงรู้อยู่แล้วว่ารถสีดำเนี่ยเป็นที่โปรดปรานแล้วก็เป็นรถที่สวยนะครับใครก็อยากได้ผมก็ผมเนี่ยอยากได้สีดำมาตลอดทั้งชีวิตนะครับผมแต่การที่เราซื้อรถสีดำต้องแลกมาด้วยอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูครับผมซื้อรถมาคันนี้ประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สองเดือนใช่ไหมที่บอกไป หนึ่งพัน กิโลเนาะ ต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนขับรถระวังมากเวลาผมจะจอดเวลาผมจะไปขับไปที่ไหนเนี่ยผมจะไม่ให้ใครเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆนะครับผมแต่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สตริกไปจนจนจนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขแบบจอดตรงไหนไม่ได้ต้องเดินไปจอดไกลๆไม่ใช่แต่ว่าผมก็ค่อนข้างที่จะระวังนะครับผมเวลาขับรถ มานี่ครับอันนี้เราทำกันขำๆนะว่าถ้าจะซื้อรถสีดำมึงต้องระวังอะไรมาดูมามามาโอเคครับผม รอยนี้เป็นรอยที่เราไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรมาดู นี่ครับ ก็อันนี้นะครับเห็นไหมครับอ่ะลงมาตรงนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะมีรอยแมวข่วนรอยตีนแมวเยอะมากนี่นี่เห็นไหมครับผม นี่ตรงนี้เลย อ่าแล้วก็ตรงนี้นิดนึง นี่เห็นไหมตรงนี้นี่เป็นรอยลึกเลยนะครับผม เราจะรู้ได้ว่าแผลไหนลึกแผลไหนไม่ลึกนะครับ จากการเอามือลูบอ่ะไปตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นี่น่าจะเป็นรอยลึกนะครับผมนั่นก็คือกินพลาสติกไปค่อนข้างที่จะเอ่อเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นแผลที่ใหม่ๆสดๆเลยถามว่าทำไมเรารู้เราก็ดูที่สีผสมมันยังอยู่ครบอยู่เลยเห็นไหมน้ำตาลขาวอะไรพวกนี้มันยังอยู่อยู่เลยอ่ะเห็นไหมมันก็จะมีรอยตีนแมวรอยข่วนอะไรพวกนี้คือนี่คือการซื้อรถสีดำเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นมาดูอีก นะครับผม อันนี้รอบคันอ่าตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับ อ่ะตรงนี้ ก็จะมีรอยน่าจะเป็นพวกรอยแบบบางทีซื้อของแล้วก็แบบมือเราขับมือเดียวแล้วก็ ตั้งเอาไว้นะครับผม ตรงไหนอีก ตรงนี้นี่ผมเพิ่งเห็นเลยนะ ผมบอกเลยว่าตรงนี้ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีรูอยู่ เห็นไหม เออเขาน่าจะเอาไว้ดูน้ำมัน นะครับผมหรือว่าหม้อน้ำ บอกจริงคือไม่รู้ คือเมื่อกี้พอผมดูตอนที่เออเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมผมก็เฮ้ย แม่งรถมีรูด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้ว่ะเออผมก็เลยเดินไปดู PCX อีกคันโอเคแสดงว่าตัวปิดมันไม่ได้หายไปแต่ว่ามันมีรูมาตั้งแต่โรงงานนะครับผม อ่ะให้ดูอีกครับผมนี่เห็นไหมรอยรอยรอยตีนแมวรอยข่วน นี่เห็นไหมเป็นรอยลึกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาผ้าลูบแล้วจะหายนะ เห็นไหมครับผมนี่ นี่ครับผม <laughs> นี่คือรถสีดำ นะครับผมเฮ้ยดีนะว่ารถยนต์บ้านผมสีขาวหมดยกเว้นหลังคานะครับผมที่เป็นสีดำ ตรงไหนอีกนะครับ มาดูที่อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการซื้อรถสีดำนะครับผมอย่างหนึ่งเลยก็คือมันสกปรกง่ายแต่มันจะเห็นง่ายอย่างเช่น นี่ผมเพิ่งล้างรถไปนะแต่ผมไม่รู้เลยเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ย มันมีฝุ่นมันมีคราบอยู่เห็นไหม เห็นไหมครับผม เออคือมันสกปรกง่ายแล้วก็เมื่อวานนี้ผมเพิ่งล้างไปนะ เออพอฝนตกนิดเดียว ดูครับว่าใต้โคลนเนี่ย ก็ติดดินหมดเลย เออ เห็นไหมครับผม อ่ะ โอเค อันนี้นะครับผมต่อไปต่อไปอันนี้ น่าจะเป็นรอยที่แบบรถมา มาเฉี่ยวหรือว่าอะไรนะเป็นรอยสีแดงรอยสีชมพูอะไรพวกนี้นะครับ โอเคไม่ไม่ใช่เฉี่ยวหรอกเขาอาจจะจอดแล้วก็กระแทก หรือว่าใครยกอะไรแล้วมันไปกระแทก อันนี้ในความคิดผมนะโอเคตรงนี้เห็นไหมครับผมคือตรงนี้เนี่ยผมว่าจริงๆน่าจะซื้อสติกเกอร์มาแปะนะเพราะว่ามันเป็นรอยง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับ เออ โอเค ตรงนี้ครับผมอันนี้อันนี้คือทำล้มเห็นไหมครับว่ารอยเก่าเนี่ยมันจะ รอยที่มันเกิดขึ้นนานอันนี้ก็คือซื้อรถมาได้อาทิตย์หนึ่งก็ล้มเลยนะครับรอยที่มันเกิดขึ้นนานเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่า มันจะไม่มีสีขาวสีน้ำตาลเหมือนฝั่งนู้นนะครับผมที่ให้ดูเมื่อกี้อันนี้คือเรารู้แล้วว่าเออรอยมันนานแล้วเออดูดิจริงๆพอเรามาดูรถสีดำแม่งคือเป็นรอยทั้งคัน อ่ะรอยแตกครับผมอันนี้นี่คือไฟเบอร์แตกเลยนะเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นมานะครับอ่าตรงนี้วันก่อนเราไปล้มไม่มีอะไรนะครับผม เอ่ออ๋อตรงนี้ครับผมมาอันนี้คือน่าจะเกิดจากวันก่อนที่ล้มนี่เห็นไหมครับ อันนี้นี่ก็คือพอล้มปุ๊บก็น่าจะแตกเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้สังเกตไง เออ ครับเนี่ยพอเอามาดูปุ๊บมันก็หักเป็นรอยหักน่าจะเกิดจากแผลเดียวกันกับตรงนี้ โอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สนุกสนุกนะครับผมว่าใครจะซื้อรถสีดำมึงต้องคิดให้ดีนะครับผมเพราะว่ารถสีดำมันสวยมันดุมันแต่งง่ายนะครับผมสีอะไรก็เข้านะครับแต่เวลาที่เรา เจอเขาเรียกว่าบางครั้งแมวขึ้นมาข่วนอย่างเงี้ย ก็เป็นรอยละเออมันก็ต้องแลกมาด้วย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 เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยกิจวัตรประจำวันที่เราทำทุกวันนะครับผม โอเคครับผมทุกคนถ้าใครจะซื้อรถสีดำนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปเลย มันก็ต้องแลกมาด้วยเนี่ยเรื่องจุกจิกพวกนี้นะครับผมแต่ถามว่ามันสวยไหมมันสวย แน่นอนครับผมว่า PCX ตัว Standard มีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับผมส่วนตัว เอ บี เอส นะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็มีสีแดงแล้วก็สีเทาแลมโบแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกสีหนึ่งก็น่าจะเป็น ผมจำไม่ได้นะเออแล้วก็ตัว Limited นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ นะครับผมอ่ะ เมื่อกี้นะครับผมก่อนที่จะปิดนะครับผมก็มาอีกนิดนึง นี่นะครับ ที่ท่อนะครับผมวันก่อนที่เราไปล้มมาอ่าตรงนี้นะครับ โอเค นะก็เป็นรอยไปแล้ว แต่มันก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเราซื้อรถมาใช้เนาะเออถ้าเราไป strict มากเวลาเราใช้เราก็จะไม่มีความสุขนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้ขับรถระวังนะครับผมก็เวลาขับไปไหนไปไปไหนก็อย่าลืมนะครับผมใส่หมวกด้วยเพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับโอเควันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สนุกสนุกสำหรับคนที่ชอบรถสีดำนะครับผมว่าเราต้องแลกมาด้วยอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคอนเทนต์ไหน หรือว่าจะไปดูรถแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจกันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ต้องขอลาไปก่อน